เตรียมส่งมอบองค์คุรุปัทมสมภพ องค์นี้เป็นองค์ที่สองที่เราอัญเชิญมาจากเมืองปาตันประเทศเนปาลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการส่งมอบนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ก็ก่อนส่งมอบเราก็จะทำการแพ็คให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อทองแดง เอกลักษณ์ของงานที่ได้มาในแต่ละรอบนะคะ ก็คือเราได้ไปพักที่เมืองปาตันอยู่ยาวเลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปมุสตัง เราก็จะมีโอกาสได้คัดเลือกงาน แล้วก็ดูงานนะคะ ในแต่ละที่ต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นองค์คุรุปัทมสมภพที่เราได้มาจากเมืองปาตัน ซึ่งเป็นเมืองศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของการสร้างพระเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นความคลาสสิก ไม่ได้ลงเพ้นท์พระพักตร์ใบหน้านะคะ แต่จะมีความคลาสสิกในเรื่องของงานหล่อนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็รายละเอียดของงานนะคะ งานจีวรนะคะ ก็จะเป็นงานตอกลายจีวรประดับด้วยเทอร์ควอยซ์กับปะการังแดงนะคะ ค่ะ องค์นี้ก็เจ้าของยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นงานทำมือนะคะ โอเค สำหรับนะคะ พระองค์นี้ก็จะความสูงอยู่ที่ 23 เซนติเมตร โดยมากองค์คุรุโดยไซส์ประมาณนี้จะอยู่ที่ 23 นะคะ ไม่ 23 ก็ไปที่ 33 เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คกิ้งส่งมอบไปให้ครบเลยนะคะ พร้อมกับของมงคลที่จะมอบไปด้วยค่ะ กุรุริมโปเชค่ะ